สวัสดีวันสงกรานต์นะคะทุกคนสงกรานต์แบบนี้นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ กับการเดินตรวจต้นไม้ค่ะแห่นะคะ ใครจะมาเดินตรวจต้นไม้นะคะ ท่ามกลางอากาศร้อนๆก็รอให้แดดร่มลมตกก่อนแล้วกันนะคะ เราก็มาเดินตรวจต้นไม้กันค่ะ ซึ่งสงกรานต์นะคะ ทุกคนก็เป็นวันหยุดของคนไทยทั้งประเทศนะคะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าไอ้พวกหนอนแมลงศัตรูพืชเนี่ยมันไม่ได้มีวันหยุดเลยนะคะ ในขณะที่เรานะคะกำลังเดินทางไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปพบปะญาติพี่น้องเนี่ย เจ้าแมลงตัวร้ายนะคะ หรือว่าเจ้าหนอนตัวร้ายเนี่ยมันทำงานนะคะทำลายพืชของเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็เดินตรวจมาเรื่อยๆ แล้วก็มาโป๊ะเชะกับนี่เลยค่ะ กล้วยด่างแดงอินโดของเรานะคะ ทุกคนซึ่งเพิ่งปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ตอนที่ปลูกเนี่ยรู้สึกว่าจะต้นประมาณนี้เนาะตอนนี้โอ้โหโตขึ้นมาแบบว่าสวยมากๆเลย แต่ว่าภายใต้ความสวยงามนะคะ ถ้าดูจากตรงนั้นเนี่ยมองเข้ามานะคะ ก็เห็นเป็นปกติใช่ไหมไม่เห็นมีอะไรเลย แต่บังเอิญว่าเรานะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบตรวจต้นไม้และชอบซูมเข้าไปนะคะ มองใกล้ๆเลยนะคะ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ แล้วก็โป๊ะเชะเลยค่ะ เจอกับอาการแปลกๆแบบนี้ที่ใบของต้นกล้วยค่ะ มองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะทุกคน แต่พอเราซูมไปใกล้ๆค่ะ นี่เรามาเห็นว่าเอ๊ะทำไมลักษณะใบเนี่ยมันถึงเหมือนอาการแบบว่าใบไหม้หรือเปล่า แดดแรงไปหรือเปล่านะคะ เอ๊ะเกิดจากอะไรนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้นะทุกคน นี่เลย แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะ เอ๊ะลักษณะมันแห้งๆนะคะ แห้งแบบว่า จนแบบว่าขาดหลุดลุ่ยแบบนี้เลย มันเกิดจากอะไรนะ นี่บริเวณขอบใบตรงนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนรอยโดนกัดกินไปมันเกิดจากอะไร ทีนี้เราก็เริ่มตรวจดูนะคะ ดูแค่หน้าใบไม่ได้ทุกคน สิ่งสำคัญต้องดูหลังใบค่ะ เพราะว่าเจ้าหนอนพวกนี้มันนะคะดำเนินการอยู่หลังใบค่ะ นี่ทุกคน โป๊ะเชะนะคะ พอเปิดหลังใบดูนะคะ ก็เจอกับนี่เลยเจ้าตัวนี้นะคะกำลังกินแบบว่าเพลินเลยนะคะ อิ่มหมีพีมันเลย แล้วก็ทำลายล้างไปได้บางส่วนแล้วนะคะ นี่เลย เจ้าหนอนพวกนี้นะคะ ทุกคนเรียกว่าหนอนม้วนใบกล้วยนั่นเองค่ะ เจ้าหนอนพวกนี้นะคะ มันจะเริ่มกัดกินใบกล้วยนะคะ บริเวณขอบๆก่อนค่ะทุกคน เห็นไหมเวลามันกินเสร็จแล้วนะคะ ใบกล้วยเนี่ยมันก็จะมีความบางเกิดขึ้นใช่ไหม พอบางแบบนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะสามารถม้วนตัวเข้าไปได้นั่นเองค่ะ มันจะทำการม้วนม้วนม้วนเข้าไปนะคะ แล้วก็ขนาดของม้วนเนี่ยจะขยายไปตามขนาดตัวของมันค่ะทุกคน นี่เลย ซึ่งใบนี้นะคะกำลังสวยเลย แต่ทุกคนเห็นอะไรลิบๆตรงนี้ไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะกำลังดำเนินงานเลยอย่างขมักเขม้นนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมกำลังหาหม่องกินเลยนะคะ ว่าจะเริ่มกัดจากตรงไหนดีนะ นี่เลย โชคดีนะคะที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเพิ่งมาเข้างานนะคะเพิ่งจะเริ่มงานเนาะเราก็เลยมาเจอก่อนที่มันจะทำการกัดกินใบกล้วยนะคะแต่ว่าใบอื่นๆที่โดนไปแล้วเนี่ยก็เรายังไม่ทราบว่าตัวมันไปอยู่ไหนนะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ยมันจะกัดจนบางแบบนี้เลยนะคะซึ่งเจ้าหนอนม้วนใบพวกนี้นะคะทุกคนมันจะมีระยะเวลานะในการม้วนตัวของมันนะคะในขณะที่มันยังเป็นตัวอ่อนนะคะแล้วมันก็จะกัดกินแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ 23-25 วันค่ะหลังจากนั้นนะคะมันก็จะม้วนจนเต็มที่แล้วก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะทุกคนพอกลายเป็นดักแด้แล้วนะคะมันก็จะสิงตัวอยู่ในม้วนใบของมันนั่นแหละค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อในลำดับต่อไปนั่นเองค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเจอแบบนี้นะคะทุกคนในปริมาณน้อยนะคะเราก็ หยิบออกมานะคะ ทำลายได้เลยนะคะทำลายโดยวิธีธรรมชาติง่ายๆได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเจอในปริมาณเยอะนะคะสารเคมีก็ต้องเข้าแล้วค่ะนะคะก็เลือกตัวยานะคะที่มีสารเคมีตัวที่กำจัดเจ้าหนอนม้วนใบแบบนี้ได้โดยตรงนะคะซึ่งก็น่าจะมีเยอะอยู่ในท้องตลาดเนาะ อุ๊ยทุกคนเห็นตัวอะไรแดงๆตรงนี้ลายแดงหรือเปล่า ไม่รู้แหละกำจัดไปพร้อมกันเลยนะคะ1ตัวละ อันนี้เราเจอ1ตัวนะคะทุกคน กับเจ้าตัวนี้ นะคะที่ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะจ๊ะ สงสัยเพิ่งเข้างานใหม่นะคะกำลังทำผลงาน กำจัดไปจ้า ตรวจดูให้เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่เลย คือเอาเป็นว่าถ้าเราตรวจดูใบไม้ของเรานะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกแปลกๆมันมีร่องรอยแปลกๆแบบนี้นะคะให้พลิกหลังใบดูเลยนะคะถ้าหน้างานไม่เจออะไรต้องไปดูหลังใบค่ะนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเริ่มกัดกินจากหลังใบนั่นเอง เท่าที่ดูด้วยสายตาที่ตรวจดูก่อนที่จะทำการอัดคลิปนะคะก็มี อยู่ประมาณนี้นะทุกคนเห็นอยู่2ตัวนะคะซึ่งตัวอื่นๆเราไม่แน่ใจว่ามันหลบอยู่ใต้ดินหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าใต้ดินเนี่ยตอนที่เราปลูกนะคะถ้าใครได้ดูคลิปนะเราก็มีทั้งสตาร์เกิลจีนะคะมีทั้ง ยาปูแดงนะคะซึ่งมันไม่น่าจะขึ้นมาจากใต้ดินเนาะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่แค่2สัปดาห์เองมันน่าจะมากับ ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งเจ้าหนอนตัวนี้นะคะเป็นหนอนม้วนใบนะคะยังไม่ใช่หนอนกอกล้วยนะคะถ้าไอเป็นพวกหนอนกอกล้วยพวกนั้นจะเป็นในตระกูลของด้วงนะคะที่มันจะกัดกินภายในลำต้นเนี่ยจนแบบว่ายืนต้นตายไปเลยก็มีอันนั้นเนี่ยสังเกตได้ยากมากๆเลยนะคะแต่อันนี้โชคดีที่เราเจอเป็นหนอนม้วนใบนะคะทุกคนแล้วก็กำจัดได้ทันท่วงทีค่ะหรือว่านะคะหลังจากนี้มันก็อาจจะมีมาอีกนะคะก็ใช้วิธีการป้องกันค่ะก็คืออาจจะใช้ในส่วนของสมุนไพรไปก่อนก็ได้นะคะใช้ยาสูบผสมน้ำแล้วก็ฉีดป้องกันไปก่อนก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภัยร้ายภัยเงียบช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนวันสงกรานต์ในขณะที่เราเนี่ยหยุดพักผ่อนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าศัตรูพวกนี้มันยังไม่ได้หยุดนะคะ มันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ โดยเฉพาะไรแดงอีกอย่างหนึ่งโอ้โหทำงานทุกฤดูกาลเลยนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เดินทางไปท่องเที่ยวแล้วกลับมาที่บ้านนะคะ พบว่าต้นไม้ของตัวเองเนี่ยมีลักษณะร่องรอยบนใบแปลกๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกล้วยนะคะ ก็ให้รีบดูเลยค่ะ ให้รีบตรวจดูนะคะ ก่อนที่มันจะกัดกินแล้วก็เกิดความเสียหายมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งเท่าที่เราตรวจดูนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เจอแต่กล้วยนะ มาเจอในตระกูลโคโลคาเซียด้วยนะคะ อันนี้เป็นโทปิโคสตอมนะคะ ทุกคนสตอมต้นนี้นะคะ ปลูกมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ทรงกำลังสวยเลยนะ เราว่าทรงเขาสวยดีใบก็กำลังเริ่มออกฟอร์มแบบสวยเลยนะคะ แต่นี่ค่ะ นี่เลย หนอนเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราได้ทำการจัดการเขาไปแล้วนะคะ มันกำลังกัดกินเลยเห็นไหมมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย นี่ แล้วมันก็จะทำให้ลุกลามนะคะ กลายเป็นแบบว่าราสนิมอะไรได้เลยนะคะทำให้ใบเสียหายนะ ถ้าเราแบบว่าเจอไม่ทันนะคะ มันก็จะแบบว่ากินเป็นแผลใหญ่กว่านี้นะคะ แต่โชคดีเรามาเจอตอนที่มันกำลังกินเลยก็จับบี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย ก็เอาเป็นว่ายังโชคดีนะคะ ที่เราเนี่ยเจอเจ้าหนอนพวกนี้ในปริมาณ หยุด เราเจอพวกหนอนเจ้า เราเจอเจ้าหนอนพวกนี้นะคะ ในปริมาณที่น้อยเราจึงสามารถบี้กำจัดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเจอในปริมาณที่เยอะก็อย่างที่ว่าละค่ะ ยาเคมีต้องเข้าแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์กลับมาบ้าน ถ้าเจอต้นไม้อาการแปลกๆนะคะ ให้รีบตรวจดูให้รีบแก้ไขก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ ขอให้เที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ